พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาจัดอันดับรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตที่มีสายการผลิตและมีแรงม้าสูงสุดในปี 2020 ทั้งหมด 10 อันดับด้วยกันครับ อันดับที่ 1 เป็นของ Kawasaki Ninja H2 ปี 2020 ให้พลังแรงม้าสูงสุด 231 แรงม้าที่ 11,500 รอบต่อนาที ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา Ninja H2 เริ่มต้นที่ 200 แรงม้า แล้วตามมาด้วย 205 แรงม้า มาถึงวันนี้ 231 แรงม้าครับ มันโดดเด่นด้วยสุดยอดเทคโนโลยี ระบบอัดอากาศ Supercharger ให้แรงม้าแบบทะลักทลายเหนือกว่าใคร และบอกเลยครับว่าคาวาซากินั้นยังอมอยู่ในมืออีกหลายแรงม้าครับ ถ้าคู่แข่งมีการขยับตัว ขยับแรงม้า Ninja H2 จะขยับตามทันที อย่างไรก็ตาม Ninja H2 ที่มีขายในเมืองไทยนั้น เป็นสเปคที่มีการตัดทอนแรงม้าลงมา อันเนื่องมาจากการที่ไม่สามารถตรวจสอบให้ผ่านค่าไอเสียได้ โดยเฉพาะตัว Ninja H2 รุ่นก่อนหน้าที่มี 205 แรงม้านั้น สเปคของเมืองไทยมีอยู่ประมาณ 180 กว่าแรงม้าครับ อันดับที่ 2 เป็นของ Ducati Superleggera V4 เครื่องยนต์ V4 สูบ 998 cc ให้พลังแรงม้าสูงสุด 224 แรงม้าที่ 15,250 รอบต่อนาที รุ่นนี้ผลิตเพียงแค่ 500 คันเท่านั้น ถ้าเป็นสเปคตัวแข่งใส่ท่อแบบ Full System เข้าไป ให้พลังสูงสุด 234 แรงม้าที่ 15,500 รอบต่อนาที น้ำหนักตัวแบบโคตรเบานะครับ หรือว่าเบาสุดๆ 152.2 กิโลกรัมในตัวแข่ง อันดับที่ 3 เป็นของ Ducati Panigale V4R เครื่องยนต์ V4 สูบ 998 cc ให้พลังสูงสุด 221 แรงม้าที่ 15,250 รอบต่อนาที พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นของตัวแข่ง MotoGP ปี 2016 ซึ่งรุ่นนี้ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกกับสเปคแบบจัดเต็ม ที่ทำให้สีค่ายญี่ปุ่นนั้นต้องเหลียวหน้าเหลียวหลังกันอย่างเลิ่กลั่ก อันดับที่ 4 ครับ เป็นของ Honda CBR 1000 RR และ SP เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปี 2019 ที่ผ่านมาในงาน EICMA Show 2019 นั่นเอง ให้พลังสูงสุด 217.5 แรงม้าที่ 14,500 รอบต่อนาที มันคือซุปเปอร์สปอร์ตเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง มีราคาย่อมเยาที่ถูกกว่า 3 อันดับแรก ขณะนี้แฟนๆ คนไทยกำลังเฝ้ารอคอยการเปิดตัว CBR 1000 RR ในเมืองไทยกันอย่างใจจดใจจ่อครับ ว่าจะมีราคาเท่าไหร่ กำหนดการเปิดตัวอยู่ที่งาน Motor Expo 2020 นี้ก็คือปลายเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึง ประมาณการราคาคร่าวๆนะครับระหว่าง 800,000 ถึง 900,000 กว่าบาทครับ อันดับที่ 5 เป็นของ Aprilia RSV4 1100 Factory เครื่องยนต์ V4 สูบ 1,078 cc ให้พลังสูงสุด 217 แรงม้าที่ 13,200 รอบต่อนาที แม้ว่า Aprilia ในเมืองไทยจะยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มรูปแบบ แต่ก็ถือว่าสเปคของเครื่องยนต์นั้นไม่ธรรมดาครับ อันดับที่ 6 เป็นของ Ducati Panigale V4 และ V4S เครื่องยนต์ V4 สูบ 1,103 ซีซี ให้พลังสูงสุด 214 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที รุ่นนี้ก็สร้างชื่อเสียงกับ Ducati ในเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง ยอดจับจองถล่มทลายเหนือความคาดหมาย มันคือก้าวย่างของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Ducati จากเครื่องยนต์ L Twin มาเป็น V4 สูบ และตามมาด้วยอันดับที่ 7 ก็คือ Ducati Street Fighter V4 เครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับ V4 สูบ 1,103 ซีซี ให้พลังสูงสุด 208 แรงม้าที่ 12,750 รอบต่อนาที ซึ่งรุ่นนี้นะครับคนไทยไม่ค่อยชื่นชอบเท่าไหร่ ยอดขายไม่วิ่งเหมือนกับ Panigale V4 อันดับที่ 8 เป็นของ MV Agusta Brutale 1000 Series Oro 208 แรงม้า ถ้าเป็นตัว Limited Edition นะครับ 211 แรงม้า ถ้าเป็นตัวพิเศษก็เปลี่ยนท่อสูตรของ ST Project แบบ Full System ให้พลังสูงถึง 212 แรงม้าครับ อันดับที่ 9 เป็นของ BMW S1000 RR ให้พลังสูงสุด 207 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที อันดับที่ 10 ครับ เป็นของ Kawasaki ZX10 RR 204 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที และนี่ก็คือ 10 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีสายการผลิต และมีแรงม้าสูงสุดของโลกในขณะนี้ครับ